พระเจ้าผู้เป็นพระบิดาผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและมนุษย์ทุกคน ขอบคุณที่ส่งพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มายังโลกนี้ และให้ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูได้รับความรอด ขอบคุณที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรา และฟื้นคืนพระชนม์ และขอบคุณที่คอยอธิษฐานเพื่อเรา ขอบคุณที่ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเจ้า และให้เราสำนึกผิดบาปของเรา และทำให้เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ โปรดช่วยให้เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าคือใคร และรู้จักความรักของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ในช่วงเวลานี้ เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเรา อาเมน